วัสดีจ้า มื้อนี้แนนซี่จ้วดจ้าดจะพามาเบิ่งงัวอยู่คอก เอาเกลือมาให้บุญหลายกิน บุญหลายคือสิอยากกินแฮงนะ โอ้ย เลียรวบๆ เลย อร่อยไหมบุญหลาย พุ้นนะ อยากกินหลาย โอ้ย แหน แหน อย่าแหนปานนั้น บุญหลายเธอกินโลภาจังเลยอะ แล้วน้องสุพรรษาไปไหนอะ บรรยากาศคอกงัวท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง เบ้ย พุ้นนะ ลมเย็นๆ เลย บุญหลาย เธอจะกินเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ เธอจะแห้นไม่ได้นะ แซ่บเลยเนาะ อิ่มยัง พอใจหรือยัง บุญหลาย เธอจะกินแบบนี้ไม่ได้นะ บุญหลาย เธอจะกินแบบนี้ไม่ได้นะครับ แซ่บหลาย เอากิน หาสุพรรษา สุพรรษามานี่มา มานี่มา มานี่มา เร็วๆ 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 นี่ สุพรรษา หนูกินอะไรอ่ะ โอ้ย จะมาเหียนคักเลย มานี่มา มานี่มา หาแม่เอาอะ สุพรรษา มาหาแม่มา อีหล่ากินเป็นอยู่บ่เกลือนั่น ไปกินไป โอ้ย หยอก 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 สุพรรษา เอา โอ้ย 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 <laughs> หยอก หยอก สุพรรษาขี้ดื้อ สุพรรษา สีเหมือนแม่เลย สีช็อกโกแลต สีโอวัลติน พรรษาขี้ดื้อ ไม่มีคนหวีหัวให้หรือไง ทำไมหัว ปัดไปปัดมาแบบเนี้ย หนูเป็นสาวแล้วนะ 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 สุพรรษา หนูเป็นสาวแล้วนะ ได้15 วันแล้ว ความทีมเบิร์ดแล้ว กินหัวอาหารนะเจ๊ กินไปตาแสบจ้ะ อันนี้ก็กินเตื่อมเตื่อมอยู่ <laughs> สุพรรษา สุพรรษา กินหญ้าเป็นอยู่ติ เอาไว้กินแง่งแง หมดบุญหลายกิน มาเก็บถั่วฝักยาวกัน ข้างอยู่ให้นานละค่ะ เอามาตำมือแรง <laughs> เพื่อได้ตำ ตำกินกับ ไข่ลูก อย่า โอ้หล่น โอ้กรอบหลายตกลงหักเลย ข้างนี้ก็มี เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะ ซ้ำนี่ก็ตำบ่เบิด อยากจึงมาเก็บใหม่ แค่นี้ก็ตำไม่หมด อยากค่อยมาเก็บ โอ้ มันก็เหี่ยวตัวเนาะ ทำไมมันอยู่สูงขนาดนี้ล่ะ มันก็บวบก่อนตัวเนาะ หน่วยหมกทั่วว่ะ มาหา แล้วเราก็จะเกลือปลากัน ไปเอาหัวอาหารก่อน เก็บหมกทั่วแล้วไปเกลือปลา ไปเอาหัวอาหาร ย่างไปหางัวก่อนแป๊บ เดี๋ยวจะมาเกลือนะจ๊ะ คุณปลาขา มา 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 มาหรือยัง มาให้หมดเลย จะเกลือแล้วนะ มา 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 มาหรือยัง มา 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 เอิ้นหมู่มา มาให้หมดเลย กินเท่าไรก็บ่อิ่ม ปลานิลใหญ่ ตัวใหญ่ๆ มาผงาบผงาบ ค่ำเราก็จะสุมไฟให้งัวแบบนี้นะคะ ไล่ยุง ยุงหลายแฮง